สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสมุทรสาคร จะพาทุกๆท่านไปทำความรู้จักกับผู้นำการปลูกผักคนเก่งของเรากันค่ะ และผู้นำคนแรกที่เราจะพาไปรู้จักกันวันนี้ เธอเป็นครัวเรือนปลูกผักคนเก่งของเรา มีชื่อว่า นางธัญพรผิวขาว ผู้นำสตรีตำบลบางน้ำจืด หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของพี่ลีค่ะ จากการที่พี่ลีได้ปลูกผักทานเองในครัวเรือนทำให้พี่ลีนั้นเห็นถึงประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวทานเองอย่างมากมายเลยค่ะ ปัจจุบันนี้พี่ลีได้ประสานความร่วมมือจากโรงเรียนบ้านบางน้ำจืด โดยการอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนให้ใช้พื้นที่ว่างในโรงเรียน ปลูกผักสวนครัวเพิ่มเติม ซึ่งนอกจากจะทำให้พี่ลีมีพื้นที่ปลูกผักมากขึ้นแล้ว ก็ยังเป็นการสร้างพื้นที่ของการเรียนรู้ และปลูกฝังจิตสำนึกดีๆ ให้แก่น้องๆหนูๆในโรงเรียนด้วยค่ะ นอกจากพี่ลีจะมาดูแลผักในแปลงเป็นประจำแล้ว ก็ยังมีคณะครู และน้องๆหนูๆในโรงเรียน ช่วยกันดูแล ช่วยกันปลูก ช่วยกันรดน้ำ ช่วยกันพรวนดิน ช่วยกันเก็บผลผลิต หนูๆน้องๆในโรงเรียน นอกจากจะได้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผัก การดูแลผัก การประกอบอาหารต่างๆ และการนำเศษวัสดุมาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วนั้น ยังได้ผักไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วย มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ นับว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจจริงๆนะคะ เห็นแบบนี้แล้วเราก็อดภูมิใจแทนพี่ลีไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนมาปลูกผักกันนะคะ ผู้นำท่านต่อไปที่เราจะพาไปรู้จักกันนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากันเป็นกลุ่มเป็นทีมเลย ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ ทีมสาวๆสตรีตำบลบางกระเจ้า ที่ได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมการปลูกผักสวนครัว และรวมพลังกันได้อย่างยอดเยี่ยม คณะขับเคลื่อนกิจกรรมสตรีบางกระเจ้า นำโดยพี่ปุ๊ณัฐมนต์สกุลแจบ้านเกาะ ได้ประสานใช้พื้นที่ว่างบริเวณโครงการบ้านเอื้ออาทรตำบลบางกระเจ้า ให้เป็นพื้นที่กลางในการปลูกผักสวนครัวร่วมกัน โดยที่จะมีทีมงานสตรีผลัดเปลี่ยนเข้ามาช่วยดูแลต้นผัก ใครที่อยากทานผักสดๆ ไร้สารพิษ ก็สามารถที่จะมาขอเก็บไปทานได้นะคะ แต่ก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะ สาวๆบางกระเจ้าเขาบอกมา จากต้นผักหลังบ้านสู่การทำงานร่วมกัน แปลงผักนี้เกิดขึ้นจากความสามัคคีของทีมงานสาวๆสตรีตำบลบางกระเจ้า แม่สุดยอดไปเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องขอปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ เย้
ลาลาลา ลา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  ผักบุ้งไปฝากคุณย่า
เวลาหมดแล้วน่าเสียดายจังเลยค่ะ แต่ถึงเวลาจะน้อย แต่เรื่องปลูกผักของสาวๆเราก็เต็มร้อยนะคะ เห็นพลังของสตรีที่ร่วมกันปฏิบัติ แบ่งปันความรู้กันแบบนี้ ก็อดที่จะปลื้มแทนพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของสาวๆกันไม่ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสมุทรสาคร สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สาม
ผักปลูกผักปลูกผัก ต้องแก้สา ผัก
ปลูกอะไรก็ต้องรู้หลัก ปลูกอะไรก็ต้องรู้หลัก จะได้มีผักมาต้มแกงกิน ต้มมีผักมาต้มแกงกินเก่งมากเลยเก่งมาก อ้าวปรบมือ จำหลักฉบับ